สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเท็ดดี้จากเต็นท์รถคุณแอนนารถบ้านนะครับ วันนี้มีรถ แบบ สุดๆอ่ะรถคันนี้สวยมากนะครับ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆกับ Nissan Teana นะครับ 230 JM ปี 05 นะครับ ราคาคันนี้นะครับแจ้งราคาก่อน 189,000 บาทครับผมกับค่างวดเบาๆเลยนะครับ 3,825 บาทครับ 4 ปี หรือ 48 งวดครับคุณลูกค้าครับ โหย รถคันนี้ที่แบบผมทำเสียงแบบ Amazing ตื่นเต้นมากเนี่ย เพราะว่าได้ทดลองขับมาแล้วครับ แล้วก็รู้ประวัติความเป็นมาของรถคันนี้นะครับ จะบอกเลยว่าเจ้าของถนอมดีมากๆนะครับ คือแบบ ถ้าเทียบกับราคานี้นะครับ กับสภาพรถที่เป็นช่วงล่างแน่นเงียบนะครับ ขนาดนี้ถือว่าแบบคุ้มค่ามากๆนะครับ คันข้างหน้านี้เลยครับ นี่เลยครับ สวยนะครับ แต่คันนี้นะครับบอกก่อนว่าติดแก๊สนะครับ ติดแก๊สมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอยู่ทางกระโปรงหลังนะครับ แต่ว่า เจ้าของเดิมแทบไม่ค่อยได้ใช้แก๊สเลยนะครับขับแต่น้ำมันอย่างเดียว ฉะนั้น เรื่องเครื่องยนต์นะครับก็ดีนะครับ หรือว่าเรื่องช่วงล่างก็ดีถือว่าแบบ โอเคมากๆนะครับ เมื่อกี้ผมทดลอง ได้ทำการทดลองขับดูฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแก๊สนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เครื่องยนต์นี้แบบไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลย นี่เลยครับ ข้างในตามที่เห็นเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยมาก เบาะหนังสีครีมหรูสุดๆนะครับ นี่เลย ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งเล่นกันในรถดีกว่านะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมได้เข้ามานั่งนะครับอยู่ในรถ Nissan Teana คันที่เราทำคลิปกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับ นี่เลยปึ๊บ นี่เลยครับ อยากให้มาฟังเสียงนะครับ คือแบบว่าแบบ เงียบมากอ่ะ เงียบมากจริงๆ สภาพแบบ ถ้าเทียบกับราคานะ ส่วนตัวแล้วนะครับ ถือว่าน่าใช้แล้วแบบถูกมากๆเลยแหละ ย้ำอีกครั้งนะว่าถูกมากๆเลยนะครับ ปุ่มการทำงานในรถทุกปุ่มนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ เครื่องเสียงเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น Android นะครับ นี่เลยรองรับได้ นะครับ กระจกไฟฟ้า โอ้ หลังคาก็สะอาดสะอ้าน นี่เลยครับ โห น่าใช้จริงครับคุณลูกค้าครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าเนาะนะครับตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าห้องเครื่องนะครับของรถยนต์ของรถยนต์ Nissan Teana นะครับคันที่เราทำคลิปกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่เลยครับ ผมแพลนกล้องไปนะครับจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับแต่อย่างที่ผมได้เคยแจ้งไว้ในหลายๆคลิปแหละนะฮะว่า จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เข้ามาชมรถด้วยตาของตนเอง จะได้มีโอกาสทดลองขับด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรถคันนี้นะครับ ซึ่งเข้าใจแหละครับว่าแบบลูกค้าพอได้ยินคำว่าติดแก๊สปุ๊บ ก็จะเกิดความไม่สบายใจทันทีนะครับฉะนั้นถึงอยากให้เข้ามาทดลองขับจะได้รู้ว่า มันไม่ได้น่ากลัวหรือว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่เรากังวลใจกัน นะครับสำหรับรถคันนี้ Nissan Teana ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ หมายเลขโทรศัพท์ที่จะใช้ติดต่อผมนะครับ 094-395-2453 นะครับใช้แทนหมายเลขเดิมแล้วนะครับใครที่เคยแบบย้อนชมคลิปเก่าๆนะครับ หมายเลขนั้น delete ไปได้เลยนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้ละผมมาใช้หมายเลขนี้ครับ 094-395-2453 นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ มีข้อสงสัยเรื่องการติดแบ็คลิสต์หรือว่าติดบูโรเนี่ยสามารถซื้อรถได้ไหมนะครับซื้อได้นะครับผมยังไงเข้ามาสอบถามพูดคุยเรื่องรายละเอียดกันนะครับตามหมายเลขที่ผมให้ไว้เมื่อสักครู่นี้เลยย้ำอีกครั้งหนึ่ง 09439524 นะ 2453 นะครับคุณลูกค้าครับ 094-395-2453 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับจะได้ ฟังกันหลายๆรอบนะครับหรือนะครับถ้าไม่สะดวกคุยกันทางโทรศัพท์นะครับ ลิงก์นะครับลิงก์ใต้เบอร์โทรของผมนะครับสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับจะพบกับ ไลน์ของผมเองนะครับซึ่งสามารถฝากข้อความฝากคำถามไว้ได้เลยนะครับแล้วผมจะรีบติดต่อกลับ นี่เลยครับเมื่อกี้ที่ผมบอกครับเรื่องติดแก๊สนะครับถังแก๊สจะอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับต่อกันสำหรับ ลูกค้านะครับท่านอื่นๆนะครับอาจจะมีความสนใจรถรุ่นอื่นๆยินดีครับ เข้ามาเยี่ยมชมได้ครับที่เพจนะครับชื่อเพจคุณแอนนารถบ้าน หรือนะครับเข้าไปชมคลิปรถต่างๆได้นะครับที่ YouTube search คำว่าคุณแอนนารถบ้านได้เลยจะพบกับคลิปรถที่เราทำไว้หลายๆคลิปได้เลยนะครับ แต่ถ้าต้องการทดลองขับ หรือต้องการเห็นรถของจริง ผมอยู่ที่นี่ครับ คุณแอนนารถบ้าน คุณแอนนารถบ้านจะอยู่ตรงรังสิตปทุมธานีครับ เลยจากฟิวเจอร์พาร์คมาไม่ไกลเลยนะฮะมาไม่ถูกยังไงนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกัน หรือว่าทักแชททักไลน์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับ หรือบอกเบอร์โทร หรือแชร์ location ให้ หรือบอกเส้นทางให้นะครับ มาง่ายมาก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 ๆนะครับ อีกหนึ่งบริการที่เต็นท์เรานอกเหนือจากมีบริการรับซื้อรถยนต์และรับขายรถยนต์มือสองคุณภาพดีแล้ว เรายังมีบริการรับรีไฟแนนซ์และรับจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับ ต้องการให้เราดูแลทางด้านไหนนะครับ ยินดีครับยินดีโทรมาพูดคุยทักแชททักไลน์มาปรึกษากันได้เลยนะครับ โอเค สุดท้ายท้ายสุดก่อนจากกันในวันนี้นะครับ วันนี้พูดผิดพูดถูกไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ กดถ้าชอบอกชอบใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ